เปิดผู้ทำแต้มสูงสุดวอลเลย์บอลหญิงไทย U ยี่สิบเอ็ด ดับตูนิเซีย ส่งท้ายชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเม็กซิโก รอบจัดอันดับ สิบห้า ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติตูนิเซียไปแบบสุดมัน สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สำหรับผู้ทำแต้มสูงสุดวอลเลย์บอลหญิงไทยในเกมนี้ ได้แก่วลิศราศรีทาเลิศ หัวเสาวัย สิบเจ็ด ปี ที่ทำได้ทั้งหมด สิบหก คะแนน แบ่งเป็นตบ สิบสาม บล็อก สอง เสิร์ฟ เอซ หนึ่ง รองลงมาเป็นวารุณีการลำ และพิญญดาโตะพ่อที่ทำได้ สิบสอง คะแนนเท่ากัน สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทย U ยี่สิบเอ็ด ปิดฉากชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ด้วยการคว้าอันดับ สิบห้า ของรายการ จากผลการแข่งขัน แปด นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ เจ็ด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ